สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ พาทุกท่านชมงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี กรุงรัตนโกสินทร์ แล้วก็พาชม การสาธิตการทำขนม แล้วก็การทำอาหารแบบที่ สวยๆงามๆ ก็เดี๋ยวมารับชมกันนะคะ จุดนี้ก็คือเป็นการทำขนม ปั้นแป้งค่ะ ถัดจากขนมปั้นแป้งก็เป็นการสาธิตข้าวแช่แบบโบราณค่ะ ก็มีมาให้ได้ชมนะคะในงาน ชมความสวยงามแล้วก็ มีการสาธิตบอกให้ได้ทราบว่าข้าวแช่แบบโบราณมีอะไรบ้างค่ะ บริเวณนี้ก็มีอีกจุดหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นจุดสาธิตของการทำ เมี่ยง เมี่ยงคำนะคะ เมี่ยงกลีบบัวค่ะ นี่มีการเอากาบเอากลีบของดอกบัวมาทำเป็น ภาชนะห่อเมี่ยงคำนะคะ สวยงามแล้วก็ดูน่ากินน่าทานเลยค่ะ นี่มีสาธิตบอกหมดเลยว่าในเมี่ยงคำหนึ่งคำมีอะไรบ้าง ก็ สามารถไปรับชมได้นะคะในงาน ใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี กรุงรัตนโกสินทร์ ก็งานไปถึงวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ก็ขอบพระคุณแอดเนียงบ้านทุ่ง แอดเนียงเมืองกรุงนะคะ กับคลิปวิดีโอ การเก็บภาพบรรยากาศในงานมาให้ได้รับชม แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ